โอ้
เฮ้ย มาลุกเนี่ย
โอ้
โอ้ยนี่ดีอ่ะ
อันนี้หล่อมาก
สวัสดีครับผมเบฟเป็นนายแบบครับ
ผมชอบเบฟตอนผมสั้นมากเบฟผมสั้นแล้วดูเป็น
ชอบลุคนี้
แต่พอผมยาวปุ๊บอะเขาดูเป็นผู้ชายที่น่าค้นหาอีกแบบ
ชอบไม่ให้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
น้อง
ยกสิยกสิยกสิ
อยากให้สตางค์พิจารณาคนนี้ไว้
3 ข้อจงบอกมาที่จะทำให้สตางค์ควรจะเลือกคุณไปดินเนอร์
ผมเป็นคนยิ้มเก่งครับ
ยิ้มเก่งหนึ่งอัน
ข้อ 2 คือผมเป็นคนชอบคิดนอกกรอบครับ
ชอบคิดนอกกรอบ
ใช่ ข้อ 3 ก็คือผมเป็นคนชอบ take care แฟน ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะไม่มีก็ตามนะครับ
ย้ำ
วงมหาเซลให้คุณลองจริงจังแล้วบอกความรู้สึกของคุณ ว่าคุณอยากจะไปดินเนอร์กับสาวคนนี้กับพ่อของเขาตรงนี้ครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็หมดจริงจังแล้วนะครับ ก็คุณสตางค์ครับก็จริงๆถ้าคุณสตางค์ไม่เลือกผมตอนนี้ว่า มันก็ไม่เป็นไรเลยครับแต่ว่าตรงนี้ที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้เพราะว่า ผมต้องการที่จะหารักแท้นะครับ แล้วผมก็มาเจอคุณสตางค์แล้วผมก็รู้สึกว่าคุณสตางค์เนี่ยเป็นคนที่จะสามารถเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของผมได้ รวมถึงครอบครัวของด้านคุณสตางค์ด้วย นะครับก็ยังไงก็ ฝากตัวด้วยนะครับ คำอธิษฐานผมอยู่ในนี้นะครับ
เอานะ
รอเปิดมาเป็นโสดเขียนว่าโสด
เอาแล้ว
ใจร้ายไป
ความสูงเอ่ยอะไรเอ่ยขี้ลงขี้
เหมาะสมนะ
ความสูง
รู้สึกไงบ้างลูก
ก็รู้สึกว่าดีแล้วที่เชื่อตัวเอง
เชื่อตัวเองแล้วได้ถูกใจด้วยใช่ไหมเอาถูกใจจับมือจองไว้ก่อนครับ สาวโสดของเราบอกว่าเมื่อเห็นคุณเดินเข้ามาในรายการเธอก็รู้สึกว่าปิ๊งเลยกับคุณล่ะเมื่อเห็นหน้าสาวโสดรู้สึกไงบ้างฮะ
จะบอกแล้วผมปิ๊งกว่าเฮ้ย
ปิ๊งกว่าด้วยปิ๊งกว่าด้วยแต่กว่าจะผ่านด่านสาวโสดไปได้เนี่ยต้องผ่านด่านคุณพ่อก่อนนะมีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อไหมฮะ
โอเคครับผมขออนุญาตนะครับคุณพ่อ คือผมอาจจะไม่ใช่ช้อยที่คุณพ่อเลือก เต็มหัวใจนะครับแต่ว่าวันนี้ผมอยู่ตรงนี้แล้วผมจะทำตรงนี้ให้เต็มที่แล้วก็ จะดูแลสตางค์ให้เป็นอย่างดีครับ
คุณพ่อครับคุณพ่อมีอะไรอยากจะบอกกับเบฟไหมครับ อุ้ยอุ้ยรูปห่างด้วยรูปห่างด้วยเออ
เฮ้ย พ่อจับหนวดแล้วอ่ะ
ก็ ดีใจที่ลูกเลือกถูก
นี่
แล้วก็ ฝาก ดูแลลูกสาวพ่อด้วยแล้วกัน ขอบคุณครับ
กัดฟันมากกัดฟันมาก กำลังจะไปอุ้ยนี่เดี๋ยวไปลอยกระทงด้วยกันแล้วนะฮะมีอะไรอยากจะบอกกับสาวโสดก่อนจะไปเดทกันไหมฮะ
ก็ ไว้ดูศึกษาค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่าเรายังมีเวลาอีกเยอะครับ
ได้ค่ะ
สตางค์ล่ะครับมีอะไรอยากจะบอกกับเบฟไหมครับ
ค่ะก็ถึงเบฟจะไม่ชอบทำงานบ้านไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า ตังเป็นคนที่มีความรักสะอาดเหมือนคุณพ่อค่ะแล้วก็เดี๋ยวตังจะรับหน้าที่ทำงานบ้านเอง
ว้าว ก็จะเอาอ่ะค่ะ
พร้อมแล้วไปลอยกระทงกันเลย
จะเอา ยิ่งใหญ่มาก
ระวังขานะ
ขอบคุณค่ะ
พร้อมแล้วไปเลย เท่าที่ดูนะแบบตั้งแต่ตอนออกมาก็คือแบบว่าเออเป็นคนที่ รู้สึกว่าเออคนนี้มองแล้วเข้าตาที่สุด
อืม จริงเหรอ
ใช่
อันนี้พูดเล่นพูดจริงเนี่ย
แบบ พูดจริง
แต่ว่าเลือกส่วนทางกับพ่อเลยนะ
ใช่
ใช่ไหม
เออใช่
ปกติเป็นเด็กดื้อเปล่า
ก็ไม่ได้ดื้อขนาดนั้นดื้อแค่บางเรื่อง
แล้วปกติพ่อดุป่ะ
พ่อตังไม่ดุหรอกและเรื่องนี้ก็ไม่ได้ดุ เรื่องที่เลือกเวฟก็ไม่ได้ดุ
อืม
แล้วเวฟกลัวพ่อเขาปะ
เออ <laughs> จริงๆก็แอบกลัวอยู่นะด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าด้วยแหละไม่ใช่กลัวหรอกเกรงใจ สตางค์ดุไหม
ตังเหรอตังก็ไม่ดุ
อืมทำไมเสียงสูงอะ
เจดี
จริงๆอยากขับทุกๆวันเลยอยากจะชวนสตางค์มานั่งด้วยกันทุกวันเลยอะ
ได้ถ้าเวฟไปรับ
อืมแต่ว่าเราขอค่าน้ำมันด้วยนะ
ได้
<laughs>
ถ่ายรูปดีกว่า